Test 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 ก็มาสวัสดีกันนะครับวันนี้ก็เป็น เรื่องเล่าข้างหลังภาพนะครับวันนี้ออกมานอกสถานที่นะครับก็เลย ขอยืมสถานที่ของช็อปมินบุรีนะครับก็ตรงนี้เป็นช็อปมินบุรีฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็คงไม่ได้พูดถึงผลิตภัณฑ์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะพูดถึง เรื่องเล่าข้างหลังภาพนะครับภาพที่ลงไปเมื่อเช้านี้นะครับ ก็เป็นภาพของ ช่วงรับปริญญานะครับ ก็จะเล่าเรื่องแต่ว่าวันนี้อยู่ช็อปมินบุรีก็เลยอยากให้ท่านเห็นนะครับว่านี่ธุรกิจของ Unilever นะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาขานะครับของบริษัท Unilever Life นะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้ก็สั่งลูกค้าสั่งสินค้าให้ลูกค้านะครับก็เรื่องเล่าข้างหลังภาพวันนี้ก็เป็นภาพของช่วงที่ผมเองได้รับ ปริญญานะครับช่วงต้องบอกว่าช่วงอายุมากแล้ว สวัสดีครับน้องเพนอ๋อนี่ครับก็เข้ามาฟังเรื่องเล่านะครับ ต้องบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งนะครับหนึ่งท่าน ที่เป็น ญาติกันนะเป็นญาติกับผมเองนะครับก็เรื่องเล่าวันนี้นะครับมาเร็วกว่าปกตินิดนึงแต่วันนี้ต้องขออนุญาตใส่แมสครึ่งท่อนนะฮะเพราะว่ามาอยู่ในสถานที่ของเขาเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติสถานที่นะฮะต้อง ใช้แมสปิดปากไว้ก่อนนะครับ เรื่องเล่าก็ EP 10นะครับก็คือผมเนี่ยช่วงที่เราเรียนป.ตรีต้องบอกว่าเรียนตอนอายุเยอะมากๆนะครับตอนรับปริญญานะครับอยู่ อายุอยู่ที่46ฮะตอนนั้น46ก็ต้องบอกมันเป็นสตอรี่ที่เราภาคภูมิใจมากๆเลยเพราะว่าช่วงที่เรายังทำงานอยู่นะทำงานอยู่แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะมาเรียนรู้แล้วก็มาศึกษาหาความรู้แต่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบใฝ่รู้มากๆนะครับก็เลยต้องเข้ามาเรียนรู้ช่วงที่เราอายุมากขึ้นเขาบอกว่าความรู้ไม่มีวันที่สิ้นสุดอยู่แล้วนะครับเราเรียนตอนไหนก็ได้ถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่เราก็ไปเรียนตอนนั้นนะครับเช่นเดียวกันว่า ความรู้มันสำคัญแต่ว่าถ้าเราไม่เรียนเนี่ยเงินมันไม่สามารถจะทำให้เรางอกเงยได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องตระหนักตลอดเวลาก็คือการเรียนรู้นั่นเองนะครับทุกวันนี้นะครับต้องบอกว่าถึงจะเรียนจบมาแล้ว ความรู้มันไม่ได้สิ้นสุดตรงรั้วมหาวิทยาลัยนะครับเราก็ต้องเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นโอกาสของเราจริงๆที่เราได้อยู่ในธุรกิจของ Unilever Life นะครับก็มันทำให้เราได้พัฒนาเรียนรู้แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่นะก็จะคิดว่าความรู้เนี่ยมันก็ เรียนไปเพื่อจะไปทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อจะไปปรับวุฒิเงินเดือนแต่ผมเองเนี่ยผมไม่ได้คิดแบบนั้น ผมคิดว่าการที่เราเรียนรู้มากๆเนี่ย ทำให้เรารู้สึกว่าสมองเนี่ยมันสามารถจะคิดอะไรได้ มากกว่านะครับมากกว่าคนทั่วๆไป ถ้าวันนี้เรายังคิดอยู่แค่เรียนเพื่อประดับบารมีหรือว่าเรียนเพื่อจะเอา ประกาศนียบัตรมาแปะข้างฝานะครับมันไม่มีประโยชน์เลยนะครับสำหรับ คนที่คิดแบบนั้นนะครับ ผมเองเนี่ย หลังจากจบแล้วนะครับหนังสือทุกเล่มนะครับผมก็จะซื้อมาอ่าน ชอบมากๆก็อย่างที่ ทีฮาร์ฟเอคเคอร์นะครับแล้วก็โรเบิร์ตคิโยซากิ จอห์นซีแม็กเวลอะไรพวกเนี้ยก็คืออ่านไปครับหนังสือทุกสิ่งทุกอย่างมันอ่านแล้วมันได้ดีมันได้มีประโยชน์ต่อสมองของท่านมากๆนะ ถ้าท่านวันนี้ถ้าท่านไม่อ่านหนังสือสมองของท่านหรือกล้ามเนื้อของท่านเนี่ยจะไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาแล้วก็กล้ามเนื้อมันก็ค่อยตายด้านไปนะฮะสุดท้ายสิ่งที่ท่านได้มานะครับจากการไม่เรียนรู้นั่นคืออัลไซเมอร์นั่นเองนะครับเพราะว่า สมองเราก็เหมือนกล้ามเนื้อทุกสัดส่วนของร่างกายถ้าวันนี้ เราพยายามให้กล้ามเนื้อที่สมองแข็งแรงนั่นคือการออกกำลังกายก็ดีการอ่านหนังสือก็ดีนะครับแล้วก็อย่าหยุดการเรียนรู้นะครับ มันเป็นช่วงชีวิตที่ต้องบอกว่าคนที่สูงอายุแล้วมาเรียนมันจะรู้สึกว่ามันจะมีความสุขมากกว่าปกติ ช่วงเราเรียน ในช่วงระยะเวลาที่ ทั่วๆไปนะครับเหมือนกับนักศึกษาทั่วๆไปเนี่ยก็จะอยู่ประมาณวัย18ถึง20กว่าๆที่ก็จบป.ตรีกัน แต่ว่าช่วงผู้ใหญ่เนี่ยมันเรียนแล้วเพื่อมาเอาเพื่อนฝูงเพื่อมาเอาสังคมนะครับแล้วก็เอาความรู้ไปด้วยซึ่งมันจะได้มากกว่าแล้วก็ที่สำคัญคือเราครบทุกอย่างแล้วทุกสิ่งทุกอย่างได้หมายถึงว่าเงินทองนะครับเราทำธุรกิจมาแล้วเนี่ยแล้วก็มีเงินทองมา ส่วนใหญ่ต่างประเทศเขาก็จะคิดว่าการเรียนเนี่ยมันไปเรียนตอนที่เราทำงานแล้วจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะมีโอกาส ได้ทั้งเงินแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วย ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็วันนี้คงจะเอาสั้นๆนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบไปส่งของให้ลูกค้าแล้วก็ น่า จะมี EP อื่นๆมาที่มันตื่นเต้นเร้าใจกว่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าย้อนหลังนะครับหรือว่าณตอนนี้ก็ ยังไงขอให้ท่านนะครับคิดถึง สิ่งดีๆนะครับแล้วก็ อย่าหยุดการเรียนรู้นะครับจะทำให้ท่านเนี่ย มีประโยชน์ต่อร่างกายมีประโยชน์ต่อสมองของท่านนะครับและทำให้สติปัญญาของท่านดีแล้วก็คิดหาทางที่จะร่ำรวยในโอกาสข้างหน้าต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ